วันนี้เราจะมารีวิวจมูกแท่งใหม่ของเรานะคะ ทุกคนให้ดู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
จากออกจากโรงพยาบาลมา1วันแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือรับงานเป็นดีเจเลยจ้า เป็นไงเปรี้ยวเยี่ยวราดไหมล่ะ
โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
มันโดน
ฉีดยาสลบให้หนูได้ไหมฉีดยาสลบให้หนูได้ไหม มาโรงพยาบาลอีกนะเขาบอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่อง jiajia Channel นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องแบบสำรองของเจียนะ ก็จะเป็นช่องที่แบบว่าพูดเรื่องความสวยความงาม พูดเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงที่ไม่ใช่เกี่ยวกับพวกแบบคู่รักหรือแกล้งกันอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นช่องที่มีสาระนิดนึง ช่อง jasmio ก็จะเป็นช่องที่ไม่มีสาระนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามทั้ง2ช่องด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนไม่ได้เจอหน้าเจอตากันนานนานนานแบบแสนนานมากเลย หลายๆคนก็อาจจะทักเจียว่าทำไมหน้าเปลี่ยนไป เฮ้ยพี่เจียไม่หน้าเปลี่ยนไปไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะนู่นนั่นนี่อะไรไปทำอะไรหรือเปล่า วันนี้ก็จะมาเฉลยนะคะ บอกหมดเปลือกก็คือในคลิปนี้เลยนะคะ ว่าเจียไปทำอะไรมานะจ๊ะ
บน หน้าสองข้างเราเอียงไม่เท่ากัน ต้องยกมุมดีแล้วไม่ต้องฉีดเยอะฉีดด้านบนขอบไล่ขอบใหม่แล้วก็ยกมุมปาก
งามก็ต้องอดทนรถสิบล้อจนต้องมาตายจ้ามาเปลี่ยนซีซั่นดั้งกันเนาะก็มาเฉลยค่ะทำที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ หมอเบนซ์นะคะ ทุกคนเลยว่าโรงพยาบาลสะอาดและปลอดภัยมากมีที่พักให้ด้วยนะจ๊ะเข้าไปปรึกษาแล้ว1รอบนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ บอกหมอไปว่าหมอคะขอโด่งๆพุ่งๆนะคะ ให้โด่งไปถึงดาวอังคารเลยค่ะ คุณหมอบอกได้จัดให้ เทคนิคที่เจทำนะคะ ก็จะเป็นจมูกไร้ซิลิโคนนะคะ แล้วก็ใช้ซี่โครงตัวเองนะจ๊ะขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆหน่อยนะคะ
หอมมากเลยว่า
อยากจะบอกเลยว่าก่อนมาโรงพยาบาลเจียก็ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปทำตั้งแต่บ่าย 3นะคะ ก็คือเสร็จเกือบ4ทุ่มนะคะ คือบอกเลยว่าหมอละเอียดมาก นี่คือสภาพหลังทำเสร็จนะจ๊ะทุกคน เขาก็จะเอาฟองน้ำมาอุดจมูกเราไว้นะคะ เพื่อซับเลือดนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวขอลองซักเองล็อกคอ
ฮะ
ล็อกคอ
เจ็บไหม
ไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาออกแล้วทนเอา
นี่ก็คือเตรียมตัวจะออกโรงพยาบาลแล้วนะคะ เอาฟองน้ำที่จมูกออกแล้วนะคะ เพื่อนๆว่าสวยไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ซี่โครงนะคะ อันนี้เอาซี่โครงมา
ไม่หนีไม่จ่ายรถติดประจำโคตรหน้าเบอร์ไหนไอ้
เทส่งเอเทปูนส่งซอคนติดไม่ท้อคนรอไม่ทิ้งอะหัวเกมเมียนี้ก็เจอโคโดโลซื้อใส่บีบซาดิงอะไม่โอนจะให้โยนอย่างเดี ยวไม่เอางานผ่อนงานเคไม่เฟียววัยรุ่นมันกำลังสร้างตัวจากโปรดเข้าใจทำเพื่อครอบครัว
ชิลมากไม่เจ็บเลย อันนี้เข้าวันที่2แล้วนะคะ อันนี้คือวันที่2นะ ตาเริ่มเข้าหากันบวมน้อยมากก็สมัยแต่ก่อนนี่คือตาปิดเลยนะเนี่ยเมื่อวานไปเล่นดีเจมาทุกคนก็คือ ที่ดูดิเจียออกจากโรงพยาบาลมา1วัน แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือรับงานเป็นดีเจเลยจ้า เป็นไงเปรี้ยวเยี่ยวราดไหมล่ะ เปรี้ยวเยี่ยวราดไหม มาวันนี้เราก็จะมากินโกโก้นะคะเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะเราก็สามารถชงแบบนี้ได้เลยนะคะแนะนำให้ละลายกับน้ำร้อนก่อนนะนี่มาวันนี้เราก็จะมากินโกโก้นะคะเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะเราก็สามารถชงแบบนี้ได้เลยนะคะแนะนำให้ละลายกับน้ำร้อนก่อนนะนี่ไปเลยจ้าโกโก้ของเราคือเป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับคนที่ดื้อยากินตัวไหนมาก็ไม่ลดนะคะตัวนี้ช่วยคุมหิวได้ยาวนานมากใครที่ซื้อ3กล่องขึ้นไปแถมแก้วให้1ใบนะคะทุกคนอาเทค่ะถอกค่ะ เข้มข้นมากเข้มข้นมากทุกคนเข้มข้นมากอ่ะอันนี้คือปิดฝาแล้วเช็คได้เลยนะไม่สวยไม่ตกนะคะกินแล้วต้องออกกำลังกายควบคู่ไหมถ้าออกกำลังกายควบคู่ก็จะดีมากเลยค่ะ
โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
มันโดน
ฉีดยาสลบให้หนูได้ไหมฉีดยาสลบให้หนูได้ไหม นอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
พี่เขาทำเร็วมากแต่ตัวอยู่เฉย
โอ้รู้แล้วตัวโอ้ยแป๊บนึงนะ
โอ้ย โอ้ย
ถ้าตัวจะเอาพุ่งวันนี้ก็ ซิโนคิโอละ
อีกแล้วข้างบน หน้าตรงแล้วไม่น่าคือปิดหน้า
แล้ว8 วันเนี่ยบวมช้ำน้อยมากคุณเจเจขาตอนทำครั้งนี้กับทำครั้งก่อนหน้านี้มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันเยอะมากค่ะที่แรกนึกว่าถ้าสมมติว่า2 วัน1วันหนึ่ง3วันเนี่ยตาจะปิดแล้วแต่ที่นี่คือไม่ปิดเลย คือแบบหนูออกทำงานดีเจเลยอะพี่ตั้งแต่วันแรก
โอ้ยคือตอนนั้นคือแบบมันช้ำตาปิดเลยใช่ไหมตอนครั้งแรก
ใช่ค่ะตอนครั้งแรกคือช้ำตาปิดเลย มาค่ะวันนี้นะคะเราก็เฉลยนะคะ เราเนี่ยหายไปไหนมาหายไปทำจมูกใหม่มา แล้วก็ช่วงนี้ก็ไลฟ์สดใน TikTok ขายของนะคะ หลายคนก็อาจจะติดตามเจียในช่อง TikTok นะคะ ก็คือจะรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเจียมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นโกโก้กาแฟนะคะ ของเราก็คือขายดีมากนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้สแกนไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อ 1 กล่องแถมอีก 1 กล่องนะคะ ในราคา 399 บาทค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำออกมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นกันแดดแล้วก็จะเป็นลิปสติกนะคะ แล้วก็จะเป็น cushion แป้งพับนะคะ ก็คือเราจะออกมาแบบครบวงจรเลย คือสวยจบในแบรนด์นิชาแบรนด์เดียวเลยนะจ๊ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวจมูกแท่งใหม่ของเรานะคะ ทุกคนให้ดูข้างๆก่อนอ่ะให้ดูข้างๆ ให้ดูด้านหน้า ให้ดูอีกข้างนึง บางคนก็อาจจะตกใจว่าทำไมหน้าเปลี่ยนทำไมทำจมูกแล้วทำไมได้ปากเพิ่มปากเดิมของเจียตรงนี้มันจะชี้นะคะ ทุกคนจะชี้อย่างเงี้ยแล้วหมอเหมือนแบบใช้เทคนิคของหมอนะคะ ก็คือให้มันงุ้มลงนะ ก็คือตั้งแต่เจียถอดเฝือกมาเนี่ยก็คือแบบหลายคนทักมากว่าพี่เจียทำปากมาด้วยเหรอทำจมูกแล้วได้ปากมาด้วยเหรอคือบอกเลยว่ามีแค่หมอเบนซ์คนเดียวที่ทำจมูกและแถมปากด้วยนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็มาบอกเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนใครอยากให้เจียทำคลิปรีวิวปลูกคิ้วปลูกผมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เราบอกหมดไม่มีกักนะคะ เรื่องความสวยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะน้องแม่ถ่าย insert อยู่น้องจะมองอะไรเนี่ย
รู้บ้างไหมว่าเธอมันร้าย เธอทำให้ฉันละลายอ่อนแอไปทั้งกายมันแพ้ผู้ชายแบบนี้ แพ้ไม่มีเหตุผลยอมเป็นคนขี้แพ้กลายเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไร